<coughs> ฟองเต็มเลย
เออ องค์เทวดาใช่ไหมคะ ใช่ไหมเนี่ย ชัยนาม
องค์เทวดาองค์นี้
องค์เทวดานะคะค่ำคืนนี้โอ้โฮ
ก็เห็น เม็ดฟองดูด้านข้างๆฟอง
เม็ดฟอง
เยอะมาก
โอ้เม็ดฟองดูส
ขออนุญาตปลูกน้ำอุ่นนะ
ิ
อันนี้อธิษฐานลองน้ำอุ่นท่าน
ก็
ขึ้นมาเต็ม
เราเพิ่งเราเพิ่งลงไลฟ์กันนะ แล้วพอดีอาจารย์ก็ได้แกะออกมาจากตลับนะคะเนี่ย
ครับ ขออนุญาตท่านลอง
ก็เลยขออนุญาต เออ
<coughs> แช่น้ำอุ่นนะครับ
แช่น้ำอุ่นท่าน
ฟองขึ้นมาเต็มเลย
โอ้โฮ
คราบแป้งที่ดูนะเดี๋ยวก็ดูจะมีคราบแป้งขึ้นมาเยอะมาก
อุ๊ย ถ้าฟองอย่างงี้ คือคราบแป้งก็จะขึ้นเยอะใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้จะมีคราบแป้งแป้ง
โอ้โฮดูสิอุ๊ยฟองเม็ดใหญ่ ๆ ด้วยอะ
ครับเม็ดใหญ่นะครับ
โอ้ เม็ดใหญ่เนี่ย เม็ดใหญ่นี่เป็นเพราะอะไร?
ความเก่าความอายุพระนะครับ
อื
มองดูแล้วครับว่าเป็นอายุพระนี่จะเก่ามากนะครับอายุ
ม ฟองขึ้นมา
นะครับ
เม็ดค่อย ๆ แบบพองขึ้นมานะคะ
อายุพระ
ดูบางเม็ดสิ ค่อย ๆ แบบพองขึ้น ๆมา
อันอันนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าพระที่อายุ
จริงไหม?
อายุได้นะครับ อายุได้ได้ของ
อืม
อายุพระเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาเยอะนะครับ
อื
เม็ดฟองจะใหญ่เยอะ
มๆ จริงไหมคะ?
นี่คือความเก่าเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
จริงไหม โอ้ดูดิๆอือ
นี่ก็เป็นเรื่องการพิสูจน์อีกอีกนะครับ อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ โอ้โฮ
เป็นการพิสูจน์อีกอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกแบบประเภทที่ว่าแช่น้ำอุ่นฟองจะขึ้นมาเต็มเลยนะครับองค์นี้ก็ฟองเยอะมากดูด้านข้างไงเห็นไหม
เห็น ๆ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 
นะครับด้านข้างเอ่ยนะครับ
เห็น ๆ ๆ ข้าง ข้างนั้นก็เยอะ ข้างนี้ก็เยอะ
ครับ
ทุก ทุกจุดเลยนะคะ
จุดๆเต็มไปหมดเลย ด้านบนด้านล่างด้านหน้านะครับเพียบ
ใช่ ใช่ อืม ๆ นะคะ
อืมเนี่ยก็เป็นอีกอ่าองค์หนึ่งที่ให้ทุกคนได้เห็นฟอง
โอ้โฮ อื้อฮื
อากาศนะครับขึ้นจากเนื้อพระเนี่ยโอ้โหครับขึ้นมาอย่างแบบเต็มจำนวนเลยตามผิว
อ โอ้โฮนะคะ
ตามหน้าพระ
ก็ นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็ลองพิสูจน์กันดูนะครับ
พิสูจน์กันนะคะ
พระที่เก่าแล้วก็นานมาก
ความเก่าใช่ไหม อือฮึ ค่ะ
นะครับ
หลังจากที่แช่น้ำเมื่อกี้ใช่ไหม?
ครับเนื้อจะนุ่มจับนุ่มมือมากเลยนะครับ
อ๋อ นี่มีความนุ่มมือขึ้นเลยใช่ไหม?
จับนุ่มอย่างกับยางเลยแหละ
โอ
ค้ราบแป้งขึ้นมาเพียบเลย
เหรอคะ?
เนี่ยนะฮะคราบแป้งขึ้น
หลังจากที่แช่ไปเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ฟองก็เยอะ เมื่อกี้เนี่ย
เยอะแล้วก็พระเนื้อจะนุ่มนะฮะคราบผงปูน
อืม อืม
คราบแคลไซต์เนี่ยขึ้นมานะครับ เต็มผิวเลยเนี่ยเนี่ย้
โอ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
ครับเห็นไหมนะครับ
ใช่ๆๆ
ด้านหลังก็ธรรมชาตินี้
หลังก็ธรรมชาติอยู่
เนื้อนุ่มนะครับขึ้นขึ้นเริ่มขึ้นแป้งขึ้นมาแล้ว
เนื้อนุ่มขึ้น กำลัง กำลังขึ้นแป้ง
ครับแต่ด้านหน้าเนี่ยขึ้นมาเต็มเลย
ข้างหน้านี่เห็นชัดเจนเลยนะคะว่า คราบแป้งขึ้นมา
อืม ครับ
เนาะ โอ้โฮ องค์นี้นะคะ สุด ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ